สวัสดีค่ะเหมียวนะคะจากช่องจิรัชยาโครเชต์ค่ะ ค่ะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะมาถักเป็น เสื้อ นะคะเป็นโครเชต์เสื้อนะคะลายลายนี้ค่อนข้างน่ารักเลย นะคะ เอ่อเดี๋ยวมาบอกรายละเอียดก่อนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่เหมียวใช้ไหมเลยอนนะคะทุกคนนุ่มมากแทบไม่ต้องรีดเลยซักซักแล้วก็ใส่ได้เลยนะคะแต่ถ้ารีดก็จะสวยขึ้นเนาะ จุดเริ่มต้นของเหมียวจะเริ่มจากตรงนี้ขึ้นมานะคะจะถักจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะวิธีการถักเหมียวจะถักเป็นห่วงเหมือนคล้ายๆที่เหมียวถักตั้งแต่คอลงมานะคะจากหลายๆคลิปส่วนมากจะถักแต่คอลงมาเนาะถักเป็นห่วงค่ะลายนี้จะใช้สองห่วงเท่ากับหนึ่งลาย สองห่วงจะได้หนึ่งลายตัวนี้คือหนึ่งดอกตัวนี้หนึ่ง หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนึ่งลายแล้วกันนะคะสองห่วงจะได้เท่ากับหนึ่งนะคะใครถักกี่ห่วงหรือยังไงก็ไปคำนวณกันเอาเองนะคะเป็นไซส์ของเรานะคะการถักเหมียวจะถัก ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไป มันจะเป็นช่วงตั้งแต่ช่วงเอวขึ้นไปหาตรงใต้รักแร้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาถักระบายอีกทีนึงเนาะจะถักตั้งแต่ช่วง ช่วงเอวไปจนถึงใต้รักแร้นะคะทุกคนแล้วก็รายละเอียดการถักนะคะเหมียวจะถักเป็นแยกสองชิ้นเอ่อไม่ใช่แยกสองชิ้นสิถักวนกลับไปกลับมานั่นแหละแต่ว่าถ้าถ้ามาถึงตรงใต้รักแร้นะคะด้านหน้าด้านหลังเดี๋ยวเราจะทำการถักแยกนะคะจะถักด้านหลังก่อนแล้วค่อยมาตามด้วยด้านหน้านะคะมันจะเป็นหน้าต่ำหลังสูง นะคะตรงช่วงคอจะอยู่ประมาณนี้ตรงนี้เราสามารถปรับทุกอย่างได้หมดเลยให้ไปดูในคลิปนะคะเดี๋ยวลงในคลิป อันนี้มาบอกแค่รายละเอียดคร่าวๆนะคะสองห่วงเท่ากับหนึ่งลายนะคะ อ่าก็คือ ตรงนี้นะคะให้ทุกคนถักมาให้ได้ตามที่ตัวเองต้องการแล้วก็ลองหารสองดูนะคะ อ่าถ้าหารสองแล้วลงตัว ก็คือเอ่อจะอธิบายไงดีทำคลิปนะทุกคนมันมันการอธิบายมันยุ่งยากมากจริงๆไม่เหมือนถักถักเองเนาะ อ่าถ้าใครอยากได้เป็นคู่เป็นคี่อะไรก็แล้วแต่ทีนี้ของเหมียวเนี่ยเหมียวเอาที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห่วงหารสองก็ได้สามสิบห้าลายมันจะเป็นเลขคี่เลขคี่เหมียวปัดมาด้านหน้านะคะ เหมียวปัดมาด้านหน้าที่มันเศษหนึ่งนะที่จริงไม่ได้มีปัญหาไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะก็แล้วแต่เราพอดีเหมียวขึ้นมาแล้วเหมียวรู้สึกว่าเจ็ดสิบห่วงสำหรับตัวเรานะกำลังพอดีอะไรอย่างนี้นะคะแล้วแต่เราสองย้ำนะคะสองห่วงเท่ากับหนึ่งลายนะคะ ไหมเป็นไหมเลยอนไหมแฟนซีเนี่ยแหละค่ะนุ่มๆใครสนใจก็สั่งได้นะคะตอนนี้เหลือสีสีมันไม่ค่อยเยอะค่ะทุกคนเดี๋ยวรอเครดิตจากโรงงานก่อนนะคะขอแบบเช็คเครดิตนิดนึงนะคะเพราะว่าเราเราซื้อจำนวนค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เข็มเหมียวใช้ขนาด หนึ่งจุดห้า มอมอ เข็มนะคะ เข็มก็มีขายนะ เผื่อใครที่สนใจเหมียวใช้ขนาด หนึ่งจุดห้า มอมอนะคะ อันนี้มองไม่ค่อยเห็นชัดนี่ค่ะ หนึ่งจุดห้า มอมอค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจนะคะ เข็มเหมียวมีสอง สอง สองชุด สองเซตเหมือนกันค่ะ ต่างแค่สีแค่นั้น แล้วก็มี marker มีกรรไกร สายวัดประมาณนี้คร่าวๆนะคะทุกคน เอ่อ เดี๋ยวไปดูวิธีถักกันเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะขึ้นเป็นห่วงนะคะ ขึ้นโซ่สี่ แล้วก็ถักเป็น พอหนึ่งคอนะคะ ลงไปที่ ช่องแรก ถักเป็น F ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้ที่หนึ่งห่วง โซ่สาม แล้วก็ลงตรงสองช่องตรงนี้ อันนี้จะถักแบบเหมือนที่ เราถักจากคอลงมาเลยนะคะ เพราะว่าชอบถักแบบนี้มันง่าย ง่ายดีในการคำนวณในการทำ ไม่ค่อยชอบขึ้นเป็นโซ่นะคะ เพราะโซ่มันอันเล็กแล้วทำยากนะคะ ก็อันนี้ค่ะ โซ่สามพันหัวเข็มลงมาที่สองเส้นตรงนี้ นี่ค่ะ ต้องทำเป็นเลขคู่นะคะสองห่วงจะเท่ากับหนึ่งลาย นะคะ นี่ค่ะ ก็ถักไปตามที่เราต้องการสองห่วง แบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง นี่คือหนึ่งลาย หนึ่ง สอง หนึ่งลายแบบนี้นะคะ สองห่วงจะเท่ากับหนึ่งลาย ถักให้ได้ตามไซส์ที่เราต้องการนะคะ โดยที่ วัดจากตรงที่กว้างที่สุดของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ถักไปได้เลยค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ถักได้จำนวนที่ต้องการนะคะ จะได้ทั้งหมดเจ็ดสิบห่วง อันนี้ก็คือแล้วแต่รอบตัวของใครของมันนะคะ เจ็ดสิบห่วง นะคะ จะต้องทำเป็นเลขคู่ หารสองมาจะต้องลงตัวนะคะ ห้ามเป็นเลขคี่นะ เจ็ดสิบห่วงก็จะอยู่ที่สามสิบห้าลายนะคะ เพราะว่าสองห่วงเท่ากับหนึ่งลาย หลังจากนั้นก็ให้เรา เลื่อนลงมา แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ อันนี้อย่าให้มันงานบิดนะคะ ก็เชื่อมต่อได้เลย เข้าไปในช่อง เข้าไปในช่องเชื่อมต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ เข้ามาในช่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ เลื่อนห่วงหรือถัก X ก็ได้ จากนั้นเราจะขึ้นเป็นโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า แล้วถัก F นะคะ ลงใน ช่องเดิม ถัก F นะคะ มันก็จะเป็นตัว V แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยโซ่สอง โซ่สองให้เราไป X ลงในห่วงถัดไปค่ะ X ลงในห่วงถัดไป แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ไปขึ้นพอหนึ่งคอในห่วงถัดไปนะคะ หนึ่งหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงอีกหนึ่งหลักที่ช่องเดิม มันจะเป็นตัว V แบบนี้ อันนี้จะไปช้าๆนะคะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ แล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วก็ X ไปที่ห่วงถัดไป โซ่สอง แล้วก็ถักพอหนึ่งคอไปที่ห่วงถัดไป หนึ่งหลักขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงหนึ่งหลักที่ช่องเดิม ค่ะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ X ในห่วงถัดไป เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้จะได้ หนึ่งลาย สองลาย แล้วก็สามลายจะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็สามารถจะถักวนไปได้เลยนะคะ โซ่สอง แล้วก็ X ลงในห่วงถัดไป โซ่สอง ขึ้นพอหนึ่งคอลงในห่วงถัดไป เนี่ยค่ะ ถักวนไปโดยรอบแล้วเราค่อยเจอกันนะคะ ตรงจุดเริ่มต้นเนาะ นี่ค่ะ อ๋อ อันนี้ผิด เดี๋ยวนะ อันนี้ผิด โซ่สอง แล้วก็เป็นขึ้นพอหนึ่งพอหนึ่งคอ นี่เราต้องดูดีๆนะ โซ่สอง พอหนึ่งคอลงที่ช่องเดิม แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ค่อย X ในช่องถัดไป โอเค นี่ค่ะ ได้ละ อันนี้ถักให้ดูคร่าวๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลาย ถักไปได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จบแถวนะคะ โซ่สอง แล้วก็ทำการเชื่อมต่อตรงโซ่สาม ถักซีเลื่อนห่วงมา จากนั้นนะคะ ให้เราเลื่อนห่วงเข้ามาในช่องตรงกลาง เราจะขึ้นเป็นโซ่สาม นับเป็นหลักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ดึงขึ้นมาปลดไปแค่หนึ่งนะคะ ค้างไว้ แล้วก็ไปหลักถัดไป ดึงขึ้นมาปลดไปแค่หนึ่ง จะมีทั้งหมดสามหลัก แล้วก็รวบเข้าด้วยกัน จากนั้นก็โซ่สอง แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ สามหลัก แล้วก็รวบเข้าด้วยกัน หลักที่หนึ่ง ปลดไปหนึ่ง หลักที่สอง ปลดไปหนึ่ง แล้วก็หลักที่สาม ปลดไปหนึ่งค่ะ แล้วก็รวบโซ่สอง แล้วก็ทำอีกครั้งนะคะ ลงที่ช่องเดิม หลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง หลักที่สองปลดหนึ่ง หลักที่สามปลดหนึ่ง แล้วก็รวบเข้าด้วยกันจากนั้นก็โซ่หนึ่ง นะคะจะมีทั้งหมด นะคะสามลายอยู่ในช่องเดียวกันนะคะ จากนั้นก็ข้ามมา ข้ามมาตรงฝั่งนี้ทำเหมือนเดิมค่ะ ไปลายที่สอง หลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง สองปลดหนึ่ง สามปลดหนึ่ง สามหลักแล้วก็รวบเข้าด้วยกันนะคะโซ่สอง ทำเหมือนเดิมค่ะสามหลักแล้วก็รวบนะคะ หนึ่ง สอง สามหลักแล้วก็รวบโซ่สอง ทำเหมือนเดิมค่ะลงที่ช่องเดิม หลักที่หนึ่ง หลักที่สองแล้วก็หลักที่สาม แล้วก็รวบแล้วก็โซ่หนึ่ง นะคะจะเป็นแบบนี้ อันนี้ได้สองลายต่อไปเป็นลายที่สามทำเหมือนเดิมค่ะ สามหลักรวบ หนึ่ง สอง สามรวบเข้าด้วยกันโซ่สอง ไปต่อค่ะสามหลักแล้วก็รวบ รวบเสร็จโซ่สองนะคะ แล้วก็สามหลักแล้วก็รวบ รวบแล้วก็โซ่หนึ่ง นะคะ อันนี้ถักให้ดูประมาณนี้นะคะสามลายนะคะถักวนไปค่ะ ค่ะแล้วก็มาจบแถวนี้กันนะคะ จากนั้นก็ เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้น แล้วก็เลื่อนห่วงเข้ามาในตรงตรงกลางตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะขึ้นโซ่สี่ ขึ้นโซ่สี่แล้วก็ลงไปที่ช่องถัดไปคือตรงระหว่างตรงนี้นะคะ หนึ่งหลักแล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วเราก็ลงตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะลงตรงที่เป็นโซ่ ตรงนี้ มันจะได้ล็อกอยู่เนาะ หนึ่งหลักโซ่หนึ่ง ค่ะระหว่างช่องตรงนี้ค่ะ หนึ่งหลัก โซ่หนึ่ง นะคะที่เป็นระหว่างช่องตรงนี้ หนึ่งหลักโซ่หนึ่ง ช่องตรงนี้นะคะจริงเอาลงตรงนี้ก็ได้นะ มันไม่น่าจะเลื่อนหนึ่งหลักโซ่หนึ่ง หนึ่งหลักโซ่หนึ่ง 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 นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ นะคะจากนั้นก็ถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็ถักมาจนจบแถวนะคะขึ้นโซ่หนึ่งแล้วก็เชื่อมต่อตรงโซ่สาม นะคะ จากนั้นให้เราเลื่อนห่วงให้มาอยู่ในช่องถัดไปนะคะ จะขึ้นโซ่ โซ่สามถักเป็นพอหนึ่งคอไปตามหลักได้เลย นะคะพอหนึ่งคอแล้วก็ลงในช่องตรงนี้ แล้วก็ลงที่หลัก ลงในช่อง ลงหลัก ลงช่อง ลงหลัก ลงช่อง ลงในหลัก จะถักแบบนี้นะคะลงในช่องลงในหลักอะไรเงี้ย ค่ะแล้วก็ สามารถถักไปได้เลยนะคะถักเป็นพอหนึ่งคอ นะคะ ค่ะแล้วก็มาจบแถวนี้กันนะคะแล้วก็เชื่อมต่อตรงโซ่สามได้เลย นะคะ หลังจากนั้นเราจะขึ้นเป็นโซ่ห้า แล้วเราจะลงที่ช่องเดิมนะคะ ถักเป็นตัว V ถักพอหนึ่งคอค่ะมันจะเป็นสัญลักษณ์ตัว V แบบนี้ อ่าแล้วก็ตามด้วยโซ่สองค่ะ โซ่สอง เราจะเว้นหนึ่งสองลงช่องที่สามค่ะถัก X โซ่สอง เว้นหนึ่งสองลงช่องที่สามถักเป็นพอหนึ่งคอค่ะหนึ่งหลัก ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงที่ช่องเดิม นะคะ แล้วก็โซ่สอง เว้นสองหลักไปหลักถัดไปนะคะหลักที่สามถัก X โซ่สอง นะคะมันจะก็คือเหมือนกับเราย้อนมาดู แถวแรกตรงนี้นะคะย้อนมาดูแถวแรก แล้วก็เว้นหนึ่งสองลงช่องที่สาม ถักเป็นพอหนึ่งคอหนึ่งหลักขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอหนึ่งหลักลงที่ช่องเดิมค่ะ แล้วก็โซ่สอง เว้นหนึ่งสองลงช่องที่สามนะคะถัก X แล้วก็โซ่สอง นะคะมันก็จะเป็นวน วนไปแบบนี้ค่ะนี่ค่ะนี่คือหนึ่งลาย สองลายสามลายนะคะจากนั้นก็สามารถถักวนไปได้เลย หนึ่งสองลงช่องที่สาม โซ่สองแล้วก็ลงที่ช่องเดิม โซ่สองนะคะหนึ่งสองลงช่องที่สามถัก X นี่ค่ะ นี่ถักให้ดูประมาณนึงนะคะแล้วก็ถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็จบแถวนี้นะคะเชื่อมต่อตรงโซ่สามค่ะ แถวถัดไปเราเลื่อนห่วงเข้ามาในช่อง ขึ้นโซ่สาม ลงหลักที่สองค่ะปลดไปหนึ่ง ลงหลักที่สามปลดไปหนึ่งแล้วก็รวบ โซ่สอง ทำเหมือนเดิมค่ะ หลักที่หนึ่งปลดหนึ่งสองปลดหนึ่ง สามปลดไปหนึ่งแล้วก็รวบ โซ่สองทำเหมือนเดิมนะคะช่องเดิม สามหลักรวบเข้าด้วยกันเลย รวบเข้าด้วยกันแล้วก็ค่อยขึ้นโซ่หนึ่ง จากนั้นก็ไปตรงช่องถัดไปค่ะ ถักสามหลักรวบโซ่สอง ช่องเดิม สามหลักรวบ โซ่สอง ลงช่องเดิม สามหลักรวบโซ่หนึ่ง นี้ได้สองลายนะคะ เดี๋ยวจะถักให้ดูอีกลายหนึ่งลายสุดท้าย สามหลักรวบนะคะ โซ่สอง สามหลักรวบช่องเดิม โซ่สอง แล้วก็สามหลักรวบ โซ่หนึ่ง นี่ค่ะ ถักไปได้เลยนะคะก็จะเหมือนกับแถวนี้ ค่ะแล้วก็ทำการเชื่อมต่อได้เลยนะคะตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะแล้วก็เลื่อนห่วงเข้ามาในช่องนี้ ค่ะเราก็จะขึ้นโซ่สี่ ค่ะแล้วเราก็ไปช่องถัดไปตรงนี้ ค่ะ พอหนึ่งข้อหนึ่งหลัก ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ในช่องนี้ พอหนึ่งคอนะคะ โซ่หนึ่ง เข้าไปในกลีบตรงนี้ หนึ่งหลักโซ่หนึ่ง หนึ่งหลักโซ่หนึ่ง ตรงนี้ หนึ่งหลักโซ่หนึ่งมันก็จะเหมือนแถวแถวนี้ค่ะ แล้วก็ หนึ่งหลักโซ่หนึ่ง หนึ่งหลัก โซ่หนึ่ง นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเขาก็จะถักแบบลายเดิมๆอ่ะวนซ้ำพอถึงตรงนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นแถวนี้ที่เป็นพอหนึ่งคอทั้งหมดแล้วก็มาเริ่มแถวใหม่ขึ้นกลีบใหม่แล้วก็ถักแบบนี้เหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็สามารถถักไปได้เลยค่ะ ค่ะอันนี้เหมียวก็ถักมาได้ตามความยาวที่เราต้องการความยาวโดยที่เหมียวถักตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงตรงนี้ก็คือ ตรงช่วงเอวมาถึงใต้รักแร้ของเรานะคะ เอ่อเหมียวจะบอกตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนช่วงที่เราถักขึ้นมาเนี่ยนะคะอันนี้คือตรงจุดเริ่มต้นของเหมียวนะคะ สิ้นสุดตรงนี้ตรงที่เราถัก ที่เป็น ที่เป็น แถวน่าจะประมาณแถวที่สองที่สามนี่แหละนะคะให้เราสังเกตเอา ว่าตรงที่เราจะถักพอเราถักขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวนะคะจำไม่ได้แล้วตรงไหนเนาะทีนี้ อ๋อเราถักที่เป็นลายทึบนะคะที่เป็นลายทึบพอหนึ่งคอทั้งแถวพอเราจบแถวมันจะไม่มันจะไม่ balance กัน พอพอมันจบแถวมันจะพอเราจะขึ้นลายถัดไปอ่ะมันจะเป็นตัว V นะคะแถวตัว V แบบนี้ ให้เราเลื่อนห่วงมาหนึ่งห่วงนะคะให้มันอยู่ตรงกลางของดอกค่ะ ให้มันอยู่ตรงกลางของดอกเห็นไหมเอ่ย อันนี้อาจจะลายนิดนึงนะคะแต่ว่าดูในกล้องเหมือนมันลายนิดนึงนะคะแต่ว่า ของจริงแล้วมันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ พอเราสิ้นสุดปุ๊บให้เราสังเกตดูว่าสังเกตไหมหนึ่งสองสามสามกลีบนี่คือกลีบตรงกลางมันจะมีหลักหนึ่งที่อยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นพอจบแถวให้เราเลื่อนห่วงมาให้อยู่ตรงหลักตรงกลางแล้วต่อไปเราค่อยถักที่เป็นลายตัว V ตัว V เสร็จแล้วก็ค่อยถักตรงที่เป็นแบบนี้นะคะให้สังเกตดูเอานะเวลาเราถักถ้าเราไม่เลื่อนไอ้ดอกตัวเนี้ยมันจะเฉียงไปนิดนึงนะคะทุกคนอ่ะโอเค อ่าพอมาถึงตรงนี้นะคะหลังจากที่เราถัก อ่าได้ความยาวที่เราต้องการตั้งแต่ตรง ตรงช่วงเอวมาถึงใต้รักแร้ของเรานะคะให้จบให้จบแถวที่ว่าเป็นพอหนึ่งคอทั้งหมดจากนั้นเราจะทำการแบ่งนะคะของเหมียวแบ่งไม่ลงตัวอยู่แล้ว ที่เป็นขี้อันนึงเหมียวจะปัดมาอยู่ด้านหน้าเพราะฉะนั้นเหมียวจะได้ทั้งหมด ด้านหลัง ด้านหลังเหมียวจะได้สิบหกลาย สิบหกลายก็คือนับดอกตัวนี้ด้านหน้าเหมียวได้สิบเจ็ดลายแล้วเรามาเว้นตรงนี้ค่ะหา marker มานะ อย่างละหนึ่งลายนะคะอย่างละหนึ่งลาย
ค่ะ ฝั่งนี้หนึ่งลาย แล้วก็ฝั่งนี้หนึ่งลาย อย่างเช่นอาทิเช่น ต่อไปเหมียวจะถักขึ้นด้านหน้าก่อนนะ เอ้ย ด้านหลังก่อน เออ เราจะขึ้นด้านหลังก่อน เขาเหมียวจะขึ้นด้านหลังก่อน เพราะฉะนั้นเหมียวจะกำหนดขึ้นมาว่า ให้เราแบ่ง นี่คือจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ ให้เราแบ่ง แบ่งตรงนี้ก่อนนะคะ หนึ่งลายตรงนี้ก่อนแล้วใส่ marker ไว้ จากนั้นก็นับมา อันนี้คือของคลิปนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก นะคะ ด้านหลังเหมียวใช้ สิบหก จากนั้นเหมียวก็ marker marker ใส่ แล้วก็เว้นหนึ่งลาย แล้วก็ marker ใส่ เพราะฉะนั้นด้านหลังเหมียวจะต้องได้ สิบเจ็ด นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เห็นไหมคะ สิบเจ็ด พอดี แล้วก็ตรงนี้ก็จะเว้นหนึ่ง แล้วก็ใส่ marker แบบนี้นะคะ ใครที่พอดีอยู่แล้วก็ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่มีปัญหา ก็แบ่งไปตามนั้น อย่าลืมว่าเราต้องเว้น ตรงนี้หน่อยก็ดีนะคะ เว้นตรง ตรงใต้รักแร้เราหนึ่งลายตรงนี้นะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักต่อไปเลยนะคะ